คู่ปารีสแอสตันวิลล่าเนี่ยถ้าดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยปารีสเล่นดีจริงๆ
ค่ะ
แม้ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะมีมาโกอาเซซิโอมีมาคาแรชฟอร์ดโอริวัตกินมอร์แกนโรเจอร์ที่เพิ่งย้ายมาจากมิดเดิลสโบนะครับปีที่แล้วก็โชว์ฟอร์มดีนะครับมอร์แกนโรเจอร์เนี่ยแต่พอ มาเจอกับปารีสแล้วเนี่ย ยิงใส่ลิเวอร์พูลยับเลยนะสถิติ2ครั้งล่าสุดที่ปารีสเจอลิเวอร์พูลเนี่ยทั้ง ในบ้านปารีสเองหรือว่าในบ้านลิเวอร์พูลเองเนี่ยยิงเกิน15ครั้งทั้งคู่ที่สำคัญเนี่ยปารีสเนี่ยเปลี่ยนไปจากฤดูกาลที่แล้วบางคนถามว่าเอ้ยทำไมปารีสเล่นดีจังเจอลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าไม่มีสตาร์
อืม ทั้งที่ไม่มีสตาร์แต่ทำไมเล่นดี
เพราะว่ามีสตาร์เนี่ยเลยเล่นไม่ดีใช่
เลยเล่นไม่ดี
การมีเอ็มบัปเป้การมีเนย์ม่าร์การมีเมสซี่เนี่ยถามจริงโค้ชคนไหนจะอยากสั่งให้3คนนี้มันวิ่งไปไล่ press อะไม่มี
อา
ตอนเมสซี่ในฟุตบอลโลกมั้งก็เดินเอ็มบัปเป้เนี่ยก็เก็บ speed ไว้ sprint เนย์ม่าร์เนี่ยก็เก็บ speed ไว้ sprint เหมือนกันจะสังเกตได้ว่ากลายเป็นว่าปารีสเนี่ยพอมีซูเปอร์สตาร์อยู่เนี่ย ไม่เน้น press ไม่เน้นไล่บอลแดนบนแต่ว่าเน้นตั้งรับแล้วสวนกลับ
อืม
แต่พอไม่มีสตาร์แล้วเนี่ยปารีสเนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยเขาเปลี่ยนไปโดยที่เขาเนี่ยเน้นแบบไล่
อา
press บอลแดนบนวิ่งไล่บอลคือลูกทีมแต่ละคนเนี่ยเขากล้าสั่ง เขากล้าให้เด็กเนี่ยวิ่งนะครับก็มีใครบ้างอ่ะมีกอนซาโล รามอส มีอุสมานเดมเบเล่มีควิชาควารัสเตเลีย มีแบร์รี่บาโคล่ามีอีคังอินอะไรเงี้ยคือกลายเป็นไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นซึ่งพอไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์เนี่ยหลุยส์เอนริเก้บารมีเขาเนี่ยก็เคยมาจากบาร์เซโลนานะครับพอไม่มีซูเปอร์สตาร์แล้วเนี่ยเขาก็ทำทีมเนี่ยดีขึ้นมีระบบการเล่นที่ดีขึ้นเด็กกล้าไล่กล้าวิ่งกล้า
ค่ะ
press ดังนั้นเนี่ยถ้า เอริเก้จะพาปารีสไปถึงรอบชิงก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้
น่าจะผ่านได้
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ